สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ CardInto Channel กันอีกครั้งนึงฮะ CardInto Channel ภายในคลิปนี้ครับเป็นคลิป fight กันระหว่าง clan ของ Gear Chonicle สายเกียร์เสือนะครับผมกับ clan ของ Shadow Paladin สายของคาลเร็คซอร์ดไอ้ลูกทรยศนั่นเองนะจ๊ะ ลูกเกมกันไปดูกันเลยดีกว่า
คุกกี้ดีหนุ่ม
เอาคู่เลยพี่ชาย
10
ยะเราได้เริ่มก่อนอย่างนั้นเหรอ
อะไรวะ ไม่ได้เริ่มก่อน
1 2 3 4 5ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเลยว่ะ
Promo ชาโดมาวันที่ 1 สิงหานะ กดใน My Turn
ไม่เปลี่ยน
ผมขอเปลี่ยน2ใบโชกเชะเอ๊ะเอ๊ะมาโชก
ต้องเก็บการ์ดกันไว้เดี๋ยวกูตุย
เฮ้ย คุณกลัวอะไรกับชาโดว์ที่แบบ มันไม่รักผมอะ
อุ้ย
มันไม่ใช่บาร์ดาร์ก
หลงวะ แค่คนเริ่มก่อนผมก็เสียแล้ว
อุ้ย บ้าไปเข้า turn ผมครับ draw ได้ครับ skill ครับผมเปิดการ์ด5ใบ
โอ้ยมีการใช้ skill ก่อนด้วยไม่จั่วก่อนด้วยเนี่ย ได้
ได้นะเปิด5ใบผมจะ ปึ๊บ1 2 3 4 5 ใบ
ไม่จั่วก่อนวะ
ขอไอ้เปิดก่อนชอบเปิด มันจะหยิบอะไรนะ
หยิบเกียร์ 3
เกียร์สาม
เกียร์ 3มันจะใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้จั่วก็ไอ้ใบนี้
ไม่มีเก็บไป
สับด้วยเนาะ
สับดิเดี๋ยวได้กองเนี่ยแหละ
เฮ้ย เท่ ดีแล้วที่เปิดก่อน ไม่งั้นผมจะได้ Heal Trigger ชัวร์หนึ่ง จบเลย
จั่ว
S R
ไล่ จั่ว
เล่นเหมือนแกนบู
ควิกคิว ฟาดเลย
ไม่ป้องกันครับผม
กินตึง
ได้ damage check draw trigger ส่งพลังให้มันการจุดหนึ่งใบ เข้าส่วนผมแล้วสินะ draw เฮ้ย มันแปลกๆแฮะ ไรครับผม
อุ้ยตีไม่ได้ด้วยเอาไม่ใช่
ยัง <laughs> มันติดเทคเรียใจเย็นนะ
<laughs>
คอครับ skill ของใบนี้ครับเปิด5ใบ1 2 3 4 5
ยังจะหายกันเลย
ใช่แล้วอุ้ยไม่เจอเสียดาย
โอ้คิดเต็มเลยเมื่อกี้ มีบนมือไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มีบนมืออยู่แล้วนี่
ไม่มี
คิดมากครับพี่ไม่เชื่อหรอก
สภาพ คอครับ โดยการทับเกณฑ์หนึ่ง
สบาย
ปึ๊บ
สบาย 60,000
จากนั้นโซบาสบวกหมื่น บวกหมื่นไป ไม่จริงใช่ไหม baby ให้ Vanguard โจมตีก่อนครับ
มาเลย
ได้ trigger check
ปีทมิน
ไม่เจอ trigger
บอด
20,000เพีย van
25,000วิ
นี่สายสเปรย์มือไม่หยุด
จบ turn
สายสเปรย์มือไม่หยุดอันนี้ไม่เกี่ยวมันมือผม เข้าเทิร์น
ถอยแดมมานิดนึง
จัว เทคแวนจัว
เฮ้ยเขาจวดสองรอบ
อ้าวไม่ชอบอ่ะอะไรของคุณอ่ะ
เขาโกงอ่ะ เป่าปี๊ดที่กรรมการ
ไลท์ครับ เกียร์สีครับคอนโดบีไทเกอร์
โอ้
ปิ๊บ ข้อ
มาปี๊บอะไรตีนกู
คัตเตอร์บาร์ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ทิ้งไปนี้
อือฮึ
โซบาร์ครับ
อือฮึ
เพิ่มไร
พุ่นไหลคนนี้ครับเมื่อถูกทิ้งบนมือครับคอลงมาครับ บวก 5,000 ครับเก็บ normal ครับ
เชีย
ทำไมของเสริมเกียร์ถึงเข้าไมเทิร์นก่อนชาโดว์ได้วะ
ไม่รู้
จุดหนึ่งครับ
ผมไม่ถูกใจเลยผมไม่ชอบเลย
คุณเอาอะไรมากกับแคนที่ทุกคนหลงรัก
เหรอไม่ใช่ผมนะ
ตามสบาย
10,000 ครับ
10,000อย่างนั้นเหรอ
ดับบี้ดับบี้ดับบี้
รับกันครับผม damage check ครับ
23,000 2ใบครับ
มือเท่าไหร่น่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
23,000 2ได้อีก Come on now baby
เปิดเช็คครับ เฮ้ยจ้าดูรอโอ้มือแบบเบิ่มเบิ่ม
ทำไมพวกแคนอื่นไม่มีตัวแบบนี้วะ
อ๋อเอาละเครื่องมี
เออเพื่อนมีเอา
ชิบหายแล้วครับ
คาเซซอสไปแล้ว
เอาจั่วขึ้นมา กัดติดกัน ไลโด
ไร
มีอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมกูเนี่ย
ฟอร์ทู ผมแค่อยากได้เพิ่มเฉยๆโม่3ใบ ไม่ได้โม่เปิด3 ใบ
ไม่ใช่โม่เปิด 3ใบ
1
เจอหนึ่งใบบวกหมื่น
บวกแค่10,000เดียวเองอย่างนั้นหรือ
อุ้ยบวกหมื่นก็เยอะแล้ว
เพิ่มไม่อยากสับเลย
แล้วคุณจะถมให้มันเป็น7ได้ยังไงวะเนี่ย
นั่นแหละ
เกียร์ส่วนเขาไม่ในวานเขาไม่ขึ้นเลย ต้นเกมในวานเขาไม่ขึ้น
ใช่ ไอ้ยะใช่ skill ครับผม soul blast การ์ด1ใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือ1ใบ เปิดหามต้องทิ้งถูกไหม จั่วการ์ด1ใบ ตัว
ดีแล้วเชื่อฉันเถอะ
ถ้าทิ้งเป็นเกรด1ได้รับ
Power เวิร์
power เพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็ ทำการ call ปีกทมิน skill ของปีกทมิน counter blast จั่วการ์ด1ใบ
บวก5,000
ทุกครั้งที่จั่วใจฉันมันสั่น ฉันไม่อยากทำ
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วได้
หนึ่งสองสามสี่ มันได้นะแต่ว่า
ได้
<laughs> ขอทับปิกมินเท้าหาย
กดอีกเหรอยังกดอีกเหรอ
ขอกดฉันเชื่อในดวงฉัน
ใจเย็นนะแบนมันติดในนี้นะ แบนใช้คาบัสหนึ่งนะ
ดูละ กี่ใบแล้ววะ
หก
หกใบ
เอ๊ะใช่ผมว่าห้าดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า
นั่นแหละหกอ่ะ
ยังไงเธอหน้าผมก็ต้องแตกสินะ
ไม่เตะไอ้ขี้
คอนี้ครับ ในเมื่อในวันไม่ขึ้นกูก็บ้าเลยแล้วกัน
เอาในเมื่อมือมึงน้อยขนาดนั้นกูก็บ้าเลยแล้วกัน
ดีทาย
ใช่ ดีทาย สองตัวนี้บวก3,000เอ๊ะ
มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป๊บนึงนะ
มันจะเพิ่มมาสามไหมฮะ
มือสี่ใบ
5 6 7ถ้าไม่ได้ดอก
เฮ้ยเด็กนี้เขาใครเขาใส่ดรอกันล่ะ
มึงไม่เอา13ตีก่อนมันจะเข้าไหม
เออว่ะลืม ไปเลยพี่ชาย
แป๊บนึงดูมือก่อน
ยังคิดว่ามันยืน20,000นึกว่าติดเทคคอน
15
มือเท่าไหร่อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
นี่การตีเลียทุย ตีแวน
ปล่อยดิ
ฝันได้ไหมเนี่ย
ทวินได้เฟิร์สเช็คคิดคอน
โอ
คิแวน
้ ไม่ตาย ไม่ตายแค่รอบหน้ากูไม่ตายกูรู้แค่ว่ารอด
พลังเหรอ อ่ะ
เอาแหวนดิวะ
เอาแวนไป คิแวนพลังแวน อีกใบหนึ่ง
สี่คิดกูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ฮิวทิกเกอร์
อยู่ได้ด้วยว้าว
พลังให้ Vanguard
คีพลังแวน ฮิวพลังแวน
คุณนะ
1 2 3คีพลัง
เฮ้ยเดี๋ยว
แวน
สาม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 แดมสามแดมสามแดม
สามแดมสามแดมสามแดมหนึ่งสามแดมสามเตงไง สามแดมสามแดมเต
เออว่ะ บวก 20,000
ปึ๊บ
บายเจ็ด
สกิลเคาน์เตอร์บาร์เอาการ์ด7ใบขึ้นมือ
เฮ้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ย ไอ้หนุ่มนี่มั่วละ
เอาไม่ใช่เหรอ
โมนิมโมนิมโมนิม
ลุกขึ้นมา ไปอีกทีนึง เฮ้ยคุณกันทำไม
กูจะให้มือเหลือน้อยอีเวน
<laughs> คุณก็ไปเผาเล่นได้ไง ดาเมจ
3
3
ไดรทิกเกอร์
เช็คคี
คีออกข้าง
พลังข้างนี้
เฮียออกทุกได
ออกทุกได้
และเธอหน้ามือจะอะไรทิ้ง
นั่นแหละประเด็น ตีครับ
เท่าไหร่
30,000
มันอันนี้เท่าไหร่
30,000
เท่าไป 33,000
30,000 เท่า 33,000อันนี้33,000
ออกทุกได้เช็คทุกทิศเธอหน้ามึงจะรู้ยังไง
นั่นแหละ
เทิร์นหน้ากูลงไม่ได้
เข้าเทิร์นจั่วแล้วแล้วก็เทคแว่น
คุณเครื่องปริ้นคุณยังมีใช่ไหมไปปริ้น APR ตัวนั้นมัน
มันยังไม่ออก
<laughs> ไปปริ้นมาก่อนเดี๋ยวมาแปะ
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งนี้ได้ สมบัติเนี่ย เรียกมาแต่ไม่กดเทคเนี่ย ไม่กดเทคจั่วดีป่าวะ กดแล้วกัน
ผมเชื่อ
1 2 3 4 5 6 7
คุณเชื่อว่าอะไร
ว่ามันจะต้องขึ้น
ผมเชื่อว่าคุณน่าจะเล่นไม่ได้
ดีแล้วที่จั่ว
หากใจมันสู้เด็กมันก็รัก
ไว้
ใช่เหรอ ศรัทธาอย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณเธอหน้าลุกไง
ผมต้องทำให้ได้
ใครเขาลุกกัน
เออเขาตีเรียวๆเลย เหี้ยเลย บอกเลยให้เล่นกับบ้านดาว
สไตล์
บัตดาร์ก
มาแล้ว
คุณผิดไม่ยอมซื้อ PR มาใส่
มันยังไม่ออก
คุณไม่เล่นของอนาคตไหม
ฮะ
คุณไปปริ้นมาก็ได้แล้ว
เอาไหมเด็กปิ้นเดี๋ยวกูทำให้
เออเอาไหมลองดูไหมสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวเขาด่ามึงไม่ด่ากู
สักวันหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้ง สบัดเย้ย
ไม่ต้องเสียเหี้ยเลย
ขอลงมาบวก5,000แต่กดเทคเก็บไหมนิดนึง1 2 3 4 5ไม่ทำ
ยังไงมึงก็ไม่ตายเชื่อกูดิ
เท่าไหร่
มันบายให้เกรดหนึ่งใช่ไหมมันบายให้เกรดหนึ่งใช่ไหม
แต่มันจะเล่นต่อไม่ได้ ใช่
แก้เทคได้
ไม่ได้ ก็ทีนะ
เข้าบ้านหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง
อือฮึ
เอ้ยเดี๋ยว ผิด เก็บมือแล้ว เก็บละ เก็บแล้วจั่ว เก็บไหม เข้าบ้านทิ้งมือหนึ่ง บวกได้เป็น4ได้ ข้อทั้งเทิร์นของมือ2ใบ
ปล่อยทุกลูก
เฮ้ย
ตีตาย แถวหน้าบวกหมื่น3ได้2ขีเอ้ย4ได้2ขี
402 คี power
35,000
35,000
ไม่ใช่33,000 15 25บวก8
33,000
33
33 4ได้2คี33 43 53 53ชิวลดไปไหมไม่ลด
ไม่ลดไม่ได้ใช้มือกูลือ3ใบ
ปล่อยไป
ฮะ
กูแค่จะทำถึงเรียกว่าให้มึงแบบ
กี่ขีนะ
2 คี
2 คี
4ได้
4ได้2 คี
มันต้องเจอ
ต้องเจอ
คี2ใบ
ขี้กลัวไปเยอะเลยไอ้เหี้ย
ถ้าปล่อยแวนข้างนี้เท่าไหร่
1 2 3
ข้างนี้เท่าไหร่
ยังไม่คิดยังมันแค่13 บวก
ตั้งต้น
26แถวหน้าบวก 10,000 36
26 36
10 23 33 43
แล้วแต่คุณ
ไอ้เชี่ยหนักทุกเลนไอ้เหี้ยแล้วบอกพี่น้อง
เอา ขอมือ2ใบ
วัดสองได้เลย
ไม่ต้องวัด
เออ
ถ้าจะรับก็รับไปเลย
เข้ามา
First check draw
ดอทเกอร์ เนี่ยเสียมือแล้วได้มือ
พลัง
ทำไมคุณเสียหลุมไม่ได้หลุมวะ
เข้า turn จั่ว draw
โอ้โห
เฮีย สัตว์นุบะกูสนุกแน่เจอได้เคียนี่
จั่ว second แล้ว third
เอิร์ธ
เลขนี่มาจากไหน
บาย
บายบายบายโซนบายโซน
คีแวน
เชี่ยสี่ได้เจอสามทิศ
สามคี
พลังครั้งนี้
ปกตินี่
โอ้ยเจ็ดก็ปรับเป็นหมื่นสิจ้าพ่อหนุ่ม
เออว่ะเป็นหมื่น20,000 นี่หว่า
สาม damage เนาะ
3 damage
เฟิร์ส เซเคิลคิดคอน พาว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 ลูกเต่ามือไปไหนหมดหมด
หมื่นหมดหมื่นหมด
ปึ๊บปึ๊บ เซคันเทรป เนวานกู
ขมคมไปเลยพี่น้อง
ขมคอเลยครับ
ตีครับ
เท่าไหร่ครับ
10บวก
เห็นลิฟ
บูส 13 23ใช่ไหม1ฟอส 33 1ที่43แถวหน้า53
อือฮึ 43 53 22 42 57
13 13 26 36 46 56
56 56ใช่ไหม30 40 53
ผ่านครับ ไปเอา
ดอกสีสวยเฉย เหลืองอ๋อย
จงลุกขึ้นมาปาฏิหาริย์แห่งวันพรุ่ง ขอลงมาสิการไปนะ
เก็บไว้กันไม่ดีกว่า เรื่องแบบนี้
กันเอาอะไรไปกันไม่มีอะไรกันอยู่หรอก
เฮ้ย แม่มคุณพูดอย่างนี้มือเขาเท่าไหร่อ่ะ
เป็นล้าน1 2 3 4 5 6 7 8 9อะ
มันมี PG ไง
แล้วมึงทำอะไรได้นอกจากผม
มึงทำอะไรไม่ได้เลย เอ้ยมันนับดอกใช่ไหม
ใช่นับดรอปก่อน
ไม่ถึงมีใบเดียว
ไม่ถึง
คอหลังไม่
ใช้คู่คาเลซ้อนไม่เลือก
อ่ะกูวัดได้นี่แหละเปิดการ์ดทั้งหมด3 ใบ
สามใบ
ผมเปิดหา
เอาคาเลซ้อนหรือไอ้บู
คาเนซอสกับไอเกสองไอที่โซบัสหนึ่งอะ
ใช่แต่เผอิญไม่เจอ
แต่เอิญไม่เจอทิ้งไปทิ้ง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 
ทิ้งหมดใช่ไหม
ทิ้งหมดทิ้งหมดตัวนี้ทิ้งหมด
ฟับฟับ
อ้าวอีกแค่5ใบยกทำไม่ได้
1 2 3 4 5 ทำไม่ได้อะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยถ้ากูทำอะไรได้เนี่ยแม่ม
เท่าไหร่อะ
13โง่ๆเลยก้าวไว้กับผมเปล่า
มิด
พอมีแต่กูจะถมมือให้หมดไอ้เหี้ย
วิน จะวินได้
กูจะถมมือให้หมดเนี่ย
ดอติเกอร์พาวข้างตัวหนึ่ง
กูถมมือให้หมดเลย
ซิเกิลเช็ค
กูจะปิดแล้วอ่ะกูเลิกว่ากูจะปิดแล้วไอ้เหี้ย
ฮิวทริกเกอร์ พาวข้าง
อยู่ได้
บวก 20,000 ฮิวอีกหนึ่ง
ว้าวหมูเกียร์หนึ่งที่คว่ำอยู่มีไหมไม่มี
ไม่มีด้วยเหี้ย
ก็ต้องเกียร์หนึ่งที่ไงอยู่ อ้าวศรัทธาเข้าอีกแค่3ใบเอ้ยอีกแค่4ใบ
เท่าไหร่
28,000
28,000โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมองแง่ดีคิวทิกเกอร์เองเลย
เฮ้ย
ให้พีจีเลยน้อง
เชีย
เขาถมมือไม่หยุด
เข้าเทิร์นจั่วครับ สไตล์ไม่ใช่สไตล์พูดผิดยังก่อน
stand ก่อนไหม stand ก่อนไหม
จั่วก่อนจั่วแล้วจั่วแล้ว
เฮีย
เล่นยังไง
คุณไปเอาลูกรักตัวจริงผมมาเล่นดิ
อ่ะสไตล์
คุณเห็น อันดับงานแข่งรอบล่าสุดหรือยังล่ะ
เฮีย
ไม่มีชาโดว์อยู่ในนั้น
กูว่าเล็กแมวเล็กแมวเล็กแมว
ไม่อันใหม่มาแล้ว
ไม่ใช่อันใหม่เลย
อ๋อใหม่อ่ะ
อันดับหนึ่งเงือกนะคุณ
เอาใช่เหรอ
หนึ่งเงือกสองสองเจเน
ทำไมกูเห็นเล็กแมว
หนึ่งเงือกสองเจเน
เงือกเลยวะ
อ๋อ
เงือกลิเวีย
เอาคิดเรื่องเรื่องยังมึงขึ้นได้ไงวะ
เรียบร้อยเตรียมตัวโดนแบนเลยแหละ
top one top one เงือกลิเวียสองสองเจเนสามเจเนสี่มาเจส
อะไรนะถ้าคุณใส่ลิเวียในกองการ์ดไอเกียร์สองตัวลุกลิเวีย
ใช่ปะวะ
เดี๋ยว
ห้ามใส่ไอ้เหี้ยจบ
ทิ้งมือหนึ่งมันเล่นไงวะไอสัตว์
จำได้ว่ามี
ห้ามใส่ได้ไม่เกินหนึ่งใบ
หนึ่งกับสองอ่ะใช่แน่ๆคือเจเนกับลิเวีย
ทิ้งมือหนึ่งบวกไหน อ่ะฮะ
แล้วที่เหลือก็จะเป็น มีมาเจส
เข้าบาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
มีอันดับแปดในแปดอันดับมีอควาติดมาอันนึง
บวกไหน พอ
มีเจเน
ทิ้งมือหนึ่ง บวกคิ
แต่ที่แน่ๆคาเลซอนไม่มี
เด็กนี้มันจะไปติดยังไงวะเหี้ย
สถานีสถาน
ตีเคาน์เตอร์บัสทั้งหมดลบเรียกาศลบการเรียนทั้งหมด5,000ตีไทย
สี่แล้วยกสี่แล้ว พี่ทัก ห้าแล้วยกห้าแล้วขอเพียงรอดไปได้
ขอเพียงเราไปได้กูต้องลงจะมีดอกอีกไหมอีกสองใบ
แถวหน้าบวกหมื่น first check second check third check
ว้ายบอส
บอสบอสบอสสนิท
บอสตอนนี้
ไปครับ
เท่าไหร่อ่ะ
10 20 28 38ลบ5,000 guardian
38ใช่ไหม10 20 30 35 48เท่าไหร่นะ
38
อยู่กันอยู่ เอาหมดมือไป
จู่ๆข้างนี้โผล่สองคีย์เต
10 20 28
คีย์เดียว
ทีเดียว
damage check คาเลซอร์ดราก้อน
การเลนซอสไปแล้ว
1 2 3อีกใบหนึ่งตัดทิ้ง
เกมนี้เขาไม่เรียกคุณว่ะ
ฮะ
เกมนี้เขาไม่เรียกคุณว่ะ
คุณไปหยิบไอ้ม้านั่นมาดิ
โอ้ไม่มีทิ้งด้วยเฮีย
ทำไมแคนกูไม่มีเกียรติสีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
เท่าไหร่นะ
บวกไป13คุณกล้าวัดกับผมเปล่า
ลืม
เขากล้าวัดไหม
13เหรอ มือคุณน้อยผมก็ต้องน้อยตามเลย 23 38 33
สองได้
2ได้
มิดว่ะมิดว่ะ
ผม ให้มิดเลยเฮีย
จะวินได้ ฮิว
หิวได้เว้ย
ยังจะฮิวอีก
เยอะไอ้เหี้ย
เขาข้างเขาข้าง
เข้าข้างบวกหมื่น
เฮ้ยไม่มีเกณฑ์หนึ่งเหลือแล้วเหรอ
ฮะ
เอ้าไม่มีเกณฑ์หนึ่งเลยทำไงดีเนี่ย
แล้วก็เช็คคือ สัตว์ทรมานว่ะไอ้เหี้ย
ตีใคร
ตีมือเท่าไหร่
มือใบเดียว
มือไปเดียว
มือน้อยมือก็น้อยตาเหมือนกูเนี่ยแหละ
แล้วแต่คุณ
สภาพ มันตีออกแค่20,000ใบหนึ่งนั่นน่าเป็น intercept ได้อีกไอ้เหี้ยนั่นมันเข้าด้วยบาสบวก แต่เธอหน้ายังไงกูก็แตกไง
ตีไปดิ
double heal ไง
ค่านี้ไป
ผมใส่ฮิว5ใบคุณไม่รู้เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอดอลไอ้สัส
จัว สไตล์แม่ง
เฮ้ยยังจบไปใส่ไม่ได้อีกเบอร์บู
อยู่ในมือแล้วกูร้องไห้อัพฮิวหมดแล้วนะ
เอาไป ทิ้งมือหนึ่งว้าว
ทุกท่านครับเด็กนี้จะโฮไอทีแล้ววันที่1นะฮะ
กูร้อง
โง่ทิ้งมือหนึ่งนี่แน่ไม่มีอะไรทำตีขึ้นไปเลยน้องตี
ฮิวอีก3 ครั้ง
ตาย
กูปล่อยดิกูรอเหี้ยอะไรเหี้ย
แถวหน้าบวกหมื่นบวกขี้ตามได้
2 กี3ได้
สองขี้ตามได้
ขอแค่เจอฮิวเข้ามา
เท่าไรเท่าไรเท่าไร
33,000
เฮ้ยการอยู่เล่นการอยู่
การอยู่ก็เหี้ยและชิวศูนย์ชิวอีก15,000ไอเวนเข้ามา
เฟิร์สเอายูมาทำไมเฟิร์ส
เท่าไหนเท่าไหน
แค่นี้ข้างนี้เบากว่า
ศรัทธาศรัทธาศรัทธาในฮิวสุดท้าย
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลือไปหนึ่ง
Second check what the fuck
โอ้ยกล้องชนกล้องสั่นกล้องสั่น
เอาแป๊บนึงโทษที
อ่ะไม่เป็นไรต่อเลย
สั่นนิดนึง
First check second third โอ้โหเกียร์
อ้าวสอง
double check คิติคอนเจ็ดแม่มาเหลืองเชียว
คิดเขาซิลิคอน มาเหลืองแล้วอีกใบหนึ่งมันต้อง
เข้าไป
ฮิว ที่เข้า
จบแล้วครับ
จบแล้วนะสำหรับคลิปไฟในวันนี้นะใครชอบคลิป